สวัสดีครับ ก็มาพบกับผมแบบนี้อีกแล้วนะครับ พบกับช่อง Master Ice Craft ที่เราจะมาสร้างสรรค์ ชิ้นงานจากงานประดิษฐ์หรืองานพับกระดาษที่ไม่เหมือนใครกันนะครับ ก็พบกับผมไอซ์เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมา สอนพับ ดาวกระจายในสไตล์ รูปแบบใหม่ของผม แบบเท่ๆนะครับ ทุกคนคงเห็นแล้วนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ เป็นไงครับ แปลกดีไหมครับ เท่ไหมครับ สวยงามไหมครับ <laughs> สามารถปาเล่นได้นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้พับคือกระดาษขนาดเท่า ครึ่งหนึ่งของ A4 นะครับ หรือขนาดเท่า A5 นะครับ แต่เราจะใช้เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับอันนี้เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆอยู่นะครับ เราจะทำการตัดนะครับอย่างแรกนะครับ เราเริ่มทำกันเลยนะครับ ให้เราพับ เป็นมุมสามเหลี่ยมนะครับ ให้เส้นด้านข้างประกบกันแบบนี้นะครับ ถ้าใครดูผมเป็นประจำก็จะรู้อยู่แล้วนะครับสำหรับขั้นตอนนี้นะครับ เมื่อพับเสร็จแล้วตัด ส่วนด้านข้างออกนะครับ ส่วนที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ให้เราตัดตามรอยที่เราพับเลยนะครับ มันจะมีรอยเส้นอยู่นะครับ ตัดแบบนี้นะครับ ก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ เมื่อเรากางออกก็จะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสเรียบร้อยนะครับ นี่คือ วิธีทำให้กระดาษเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ก็ผมทำแบบนี้ให้ดูหลายคลิปแล้วนะครับ ก็ถ้าใครที่ไม่เคยดู ก็ ไปดูคลิปของผมได้นะครับ ที่ช่องผมนะครับ ส่วนกระดาษส่วนนี้เราไม่ได้ใช้นะครับ บางคนจะเก็บไว้ใช้ทำประโยชน์อย่างอื่นก็ได้นะครับ ขั้นตอนต่อมาให้เราพับ อีกมุมหนึ่งนะครับ ในมุมตรงข้ามนะครับ พับเป็นสามเหลี่ยมนะครับ พับเสร็จแล้วกางออกเหมือนเดิมนะครับ ต่อมาให้เราพับครึ่งนะครับ พับครึ่ง ของกระดาษนะครับ เป็นครึ่งสี่เหลี่ยมนะครับ กางออกอีกนะครับ ต่อมาก็พับเหมือนเดิมเลยนะครับ พับครึ่งเหมือนเดิมนะครับ แต่เป็นในแนวนอนนะครับ ในการพับแต่ละครั้งแต่ละส่วนนะครับ ให้มุมด้านข้างประกบตรงรอยกันนะครับ กางออกอีกเหมือนเดิมนะครับ ต่อมาขั้นตอนนี้ให้เราพับครึ่งสี่เหลี่ยมนะครับ แต่เป็นครึ่ง ในด้านข้างนะครับ เป็น ส่วนนี้จะเล็กลงนะครับ ในการพับนะครับ ทำให้มันเล็กลงนะครับ โดยการให้ ประกบตรงรอย กับเส้นกึ่งกลางรอยที่เราพับไว้นะครับ ทั้งสองข้างพับเหมือนกันนะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อพับถูกจะได้เป็นแบบนี้นะครับ เป็นการพับครึ่ง อีกทบหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันได้ทรงที่ ยาวขึ้นและเล็กลงนะครับ ต่อมาพับมาอีกนะครับ พับครึ่งมาอีกนะครับ อีกทบหนึ่งนะครับ ข้างซ้ายด้วยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้นะครับ จะได้ทรงสี่เหลี่ยมที่ยาวๆและเรียวๆเล็กๆนะครับ เสร็จแล้วกางออกนะครับ กางออกหมดเลยนะครับ เราจะได้กระดาษที่เกิดรอยแบบนี้นะครับ ต่อมาทำเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ทำใน ด้านตรงข้ามนะครับ ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ใครที่ยัง งงอยู่ก็ดูผมไปอีกรอบได้นะครับ ก็จะได้เหมือนกันกับเมื่อกี้เลยนะครับเห็นไหมครับ เราจะได้กระดาษที่เกิดรอยเกือบทั้งแผ่นแบบนี้นะครับเมื่อพับเสร็จแล้วนะครับ บางคนเผื่อสงสัยว่าทำไมเราต้องทำแบบนี้นะครับ อันนี้คือเหตุผลนะครับขั้นตอนต่อไปนี่แหละครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ โดยการให้เรา เห็นไหมครับเส้นตรง บริเวณแบบนี้นะครับตามรอยที่เราพับไว้นะครับ ให้เรา ดูและเอาสี่เหลี่ยมช่องนี้สี่เหลี่ยมจัตุรัสตรงนี้นะครับตรงกึ่งกลางนะครับ ที่เป็นรอยกากบาทแบบนี้ด้วยนะครับ เป็นช่อง2ช่องตรงนี้นะครับรวมกันจะได้4ช่องนะครับเมื่อเรามองเห็นนะครับ ให้เราพับตามรอยนี้นะครับโดยการให้เราพับกระดาษมานะครับ ทั้ง4มุมเลยนะครับ พับมา ตามรอยตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เรา พยายามจับจีบตรงมุมนะครับ มุมบนสุดนะครับปลายแหลมนะครับ ให้เราจับจีบตามรอยแบบนี้นะครับมันจะ ลงรอยพับครึ่งเองเพราะว่าเราพับไว้แล้วนะครับ ให้เราจับจีบทั้ง4มุมเลยนะครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่ยากที่สุดในการพับครั้งนี้นะครับผมบอกไว้เลยนะครับ ในขณะที่เราจับจีบให้เราพับ ใช้นิ้วพับและจับจีบไปด้วยนะครับตรงตามรอยที่ผมบอกไว้นะครับ คือสี่เหลี่ยมที่เป็นด้านในสุดนะครับ แบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับเมื่อพับถูกจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นลักษณะป่องแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ ต่อมาให้เรา พับ ด้านข้างลงนะครับ ขั้นตอนนี้ให้เราพับด้านข้างลงนะครับโดยการพับมา1ช่องนะครับ พับลงมาแบบนี้นะครับ ให้ใช้นิ้วกดแบบนี้นะครับทั้ง4มุมเลยนะครับ ก็ถ้าใครทำเราจะเห็นว่าตรงนี้ จะทำให้ติดและมีลักษณะที่ป่องพองขึ้นนะครับ ตรงนี้ให้เรา ใช้นิ้ว สอดเข้าไปและดันนะครับ ให้ช่องบริเวณตรงนี้ ให้เราดันด้วยนะครับ ตรงที่ป่องตรงนี้นะครับ ดันแบบนี้นะครับ และให้เรา ค่อยๆ พับลงมานะครับพับตรงปลายแหลมตรงมุมด้านข้างลงมานะครับ และพับ ตรงด้านข้างไปด้วยในขณะที่เรากดลงมานะครับส่วนนี้จะยากหน่อยนะครับ ค่อยๆดูผมไปได้นะครับ ให้เราใช้นิ้วกดตรงด้านข้างลงนะครับ ตรง เส้นตรงนี้นะครับจะมีรอยอยู่นะครับให้เรา พับตรงมุม ให้เส้นด้านล่างประกบตรงรอยตั้งฉากเป็นลักษณะเส้นตรงแบบนี้นะครับ ทำทั้งสองข้างนะครับ แบบนี้นะครับอันที่ถูกจะเป็นลักษณะนี้นะครับ จากนั้นให้เราพับ กดลงเลยนะครับกดให้แบนเลยนะครับ ก็ พับเป็นประมาณนี้นะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าถูกจะเป็นลักษณะนี้นะครับเห็นไหมครับจะเป็นปลายแหลม รูปสามเหลี่ยมแหงนขึ้นนะครับเหมือนหัวนกนะครับ เหมือนปากนกนะครับประมาณนี้นะครับที่เหลือก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ ทำให้ครบทั้ง4มุมเลยนะครับ ก็ถ้าใครยังทำไม่ได้และอยากลองทำตามผมและทำได้นะครับก็ค่อยๆลองทำตามผมไปได้นะครับก็กอคลิปย้อนได้นะครับถ้าสมมติ ไม่ทันหรืองงตรงส่วนขั้นตอนไหนนะครับ ข้างนี้ผมก็ทำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับจะได้ลักษณะที่ เหมือนกันเลยนะครับ ผมจะทำอีก2มุมนะครับ ผมก็พับเสร็จทั้ง4มุมแล้วนะครับก็จะได้เป็น ลักษณะประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมาให้เรา พับ ตรงด้านข้างนะครับมุมด้านข้างค่อยๆพับมาทีละทบนะครับโดยการให้เรา พับ ตรงด้านข้างมานะครับลงมานะครับ ให้เรากางออกก่อนนะครับก่อนที่เราจะพับนะครับ ขั้นตอนนี้ให้เรา ทำช่องด้านในให้ เป็นลักษณะแบนราบทั้งหมดเลยนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะไม่สนตรง สี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านในแล้วนะครับ ให้เราพับลงมานะครับ และให้เราจับจีบตรง มุมตรงนี้ด้วยนะครับ ค่อยๆพับมานะครับ และกดลงนะครับในทั้ง4มุมเลยนะครับ ให้เรากดลงได้เลยนะครับ ก็เริ่มจะเหมือนตัวอย่างที่ผมให้ดูแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับให้เรา จัดทรงให้เรียบร้อยนะครับในแต่ละส่วนนะครับและให้เราหันตรงปลายแหลมตรงนี้นะครับ หันขึ้นพับแบบนี้นะครับ ให้ปลายแหลมตรงนี้ หัน เข้าหาส่วนของด้านหลังอีกข้างหนึ่งนะครับ ของอีกมุมหนึ่งนะครับ ก็หันแบบนี้นะครับ ข้างนี้ก็ให้เราพับมา แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับก็ ทุกมุมจะหันเข้าหาด้านหลังของปลายแหลมอีกมุมหนึ่งนะครับแบบนี้ทุกอันเลยนะครับ และสุดท้ายแล้วนะครับ ให้เรา ใช้นิ้วจับปลายแหลมและค่อยๆดึงนะครับค่อยๆดึงนะครับ ให้เราจัดได้ตามความสวยงามที่เราชอบและคิดว่าเหมาะสมเลยนะครับ และพับลงนะครับให้กดลงนะครับ ให้มันเฉียง ออกนิดนึงจากตรงตัวหลักนะครับให้มันดูมีมิติและสวยงามมากขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ ผมขอจัดทั้ง4มุมเลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับดาวกระจายใน สูตรของผมเองนะครับ เป็นไงครับ สวยงามมากนะครับ <laughs> ก็ เราสามารถ ปาเล่นได้นะครับ เป็นไงครับก็บางคนจะตกแต่งได้นะครับโดยการเอาสีหรือ ดินสอมา วาดรูปตกแต่งนะครับแบบของผมวันนี้นะครับ ก็เผื่อบางคนทำออกมาแล้วสงสัย ว่า มันจะแข็งแรงไหมพอเล่นไปแล้ว มันไม่แข็งแรงมันเบาก็ ผมบอกไว้เลยนะครับสำหรับสูตรของผมอันนี้นะครับผมเอารูปทรง ให้แปลกไม่เหมือนใครนะครับ แต่ว่ามีโครง ล่างที่เบานะครับ ถือว่าเบาและบางมากนะครับ ก็ปาเล่นได้นะครับ ปาใส่ลมเล่นได้นะครับ <laughs> ผมปาให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมขอเก็บก่อนนะครับ คลิปนี้ก็ จบลงแล้วนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปผมเป็นกำลังใจให้ผมโดยการกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม กดแชร์ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ผมบอกไว้เลยนะครับคลิปต่อๆไปเมื่อรับชมแล้วรับรอง ต้องชอบไม่ผิดหวังและไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับ วันนี้ผมไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ